ผมได้ทำการปลดมันออกมาแล้วนะครับเนาะ ให้มันเลื่อยลงเองฝากผลงานของผมด้วยในช่องโจพานอุดรนะ สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลานะครับมื้อนี้กับพ่อกับผมนะครับนายโจอีกเส้นเคยนะครับเนาะมื้อนี้ผมออกมาเทสเหยื่อนะครับกบไม้ของค่ายชัยชนะลัวครับผมกบไม้ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นส่งนี่ครับผมเนี่ย ส่งหนูนะครับเนาะกะมาติดตามรับชมกันเลยว่ามื้อนี้ผมสิมีผลงานบ่นะครับเนาะเดี๋ยวแจ้งให้เบิ่งเลยว่าเป็นใดทั้งในนี่ครับนี่นี่นี่ เหยื่อก็จะประมาณนี้ครับผม โอ้โห ผมไม่เคยเทสมาก่อนเลยครับรุ่นนี้เป็นเดนะครับเนาะ มาติดตามไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับนี่ ตัวนี้คล้ายๆหนูครับผม ดวงเบ็ดกะแข็งทนนะครับเนาะทนต่อการกัดแรงของปลาเอ้าลุย เดี๋ยวผมดิใส่ หนาวครับหนาว หนาวบันไดก็มากครับผมเพราะว่าใจมันรัก ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเป็นทรงนี้ หนาวครับผม ลมก็แห้ง ผมก็เอาเงี้ยไป จากนั้นเราก็ สะพายกระเป๋า ไปกันเลย มามาเขาสองตัวคือเขาเหรอ มาตรงนี้จากไร เอาคนรอ มาลำขั้นมา เจ๊ ไม้เดิมครับผมไม้เดิมมือนี้ ตั้งกันเลยว่ามือนี้ผมสิมีผลงานบ่ครับเนาะนี่คลอง ไปริมคลองครับผม เฮา ตัวมัน แย่งหางใจอยู่แต่ว่าเฮาครับเนาะ บ่เป็นหยังสร้างมัน ผมเลือกตีจากทางนี้ก่อนนะครับเนาะ ตั้งกล้องกันแป๊บนึงครับผม จะเดินกล้อง หลังจากที่ เขาหันมาแล้วนะครับเนาะ เมื่อกี้นี่กัดเงียผมนี่ครับน้ำเป็นกระจายไปเลยครับผม มาติดตามรับชมกันเลยว่ามันยังสิกัดบ่แล้วเนาะ อุ้ยหนาวครับผมหนาว อุ้ย กัดให้ดูเสียงมัน บอกกัดแล้วนะครับเมื่อกี้นี้กัดไปแล้วไป ย่างเข้าไปอีกครับผม เดินเข้าไปอีก ไอ้นี่เลย ตั้งกล้องแป๊บครับผม แก้ว ตรงนี้เลยที่เราจะสร้างภาพกัน เดี๋ยวผมสี ลองเปลี่ยน เป็นกบทรายลงนะครับเนาะ เพื่อที่ดึงร่วมดึงดึงดูดความสนใจของปลาได้นะครับเนาะ เดี๋ยวตัวนี้ผมเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาลุย หรือว่าจะเอา เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกบยางนะครับเนาะ กบยาง ตัวนี้มีตีนครับผม นี่แก้ว สีดำ โอ้โหดวงเบ็ดคมมากครับผม ได้ละ นี่ แตะมีเสียงนะครับเนาะเสียงตีน้ำครับผม ลุย ใส่ลุยล้มไม่คุ้ม เมื่อกี้นี่ ผมตีไปฟังคุณก็เป็นคลื่นออกมาเลยมันลุ้นกันเลยว่าจะมีบ่นะครับเพราะว่าเห็นเป็นคลื่นมา มีบ่นะครับ นี่เดียวครับผม โอ้โห ใส่โล่เลยครับนี่ โอ้โห นี่เริ่มเนี่ย เดี๋ยวครับหลุดกล่องแป๊บนึงครับโอ้ โอ้ โอ้ย ปวดมือครับผม นี่ สิ่งที่ได้โอ้โห นี่ครับ เจอกบยางกบยางแต่มีเสียงนะครับเนาะของไข่ ชัยชนะรั่วครับผมโอ้โหตัวนี้ <laughs> หาทั้งโดนทั้งนั่น กว่าจะกัดนะครับเนาะ โอ้โห ใส่งามเลยครับแก้ว <laughs> ก็ฝากผลงานของผมด้วยนะครับเนาะในช่องโจพานอุดรนะครับเนาะรับรองมีมันแน่นอนครับผมนี่ครับ ปลาช่อนไซส์สวยๆว้าว แก้ว หลังจากนี้ผมก็จะได้ทำการ ปลดปลานะครับเนาะเพื่อเอาเพื่อปล่อยปลา เดี๋ยว ได้ละเนี่ยปลด <laughs> เนี่ยปลดบ่ได้เอามา เดี๋ยวผมก็สิทำการปลด แล้วก็ปล่อยมันคืนธรรมชาตินะครับเนาะเพราะว่า เรามาเทสเหยื่อ ครับธรรมชาติสวยๆครับผมคลองไม้งามๆครับผม แถวนี้ก็ มีป่าอยู่นะครับเนาะ แจ๋ว ครับหลังจากที่ผมได้ทำการปลดมันออกมาแล้วนะครับเนาะนี่ครับปลาช่อนสวยๆนะครับเนาะ แก้วเลยแก้ว ครับหลังจากที่ผมปลดแล้วผมก็จะทำการปล่อยมันนะครับเนาะ ขึ้นสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับเนาะ ให้มันเลื่อยลงเองนะครับอุ้ย ไปแล้ว ฝากผลงานของผมด้วยในช่องโจพานอุดรนะ <laughs> แก้วแน่นอนครับผมนี่ไม้งามๆ